สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนอีกแล้วค่ะ ช่อง Ford by Monsri ค่ะวันนี้นะคะ ก็จะพามาดู พี พี วี นะคะ อีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆ แล้วก็ฮอตมากๆเลยค่ะสำหรับปีนี้นะคะ เป็นรุ่น Next Gen Everest Sport นั่นเองค่ะ รุ่นนี้เป็น Everest Sport บวกแพ็กเกจนะคะ ราคาจัดจำหน่ายรวมแพ็กเกจแล้วอยู่ที่หนึ่งล้านนะคะห้าแสนสี่หมื่นสองพันบาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ลูกค้านะคะ ดาวน์เริ่มต้นเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัตราดอกเบี้ยนะคะ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอนะคะ ได้ของแต่งแล้วก็อุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ อ่ะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ แบบเทอร์โบนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะสำหรับตัวเจ้า Everest Sport เนี่ยก็จะมาพร้อมกับอะคริลิกนะคะ เป็นตัวเล็กๆแบบนี้บนฝากระโปรงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกระจังหน้า เราเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นรูปม้านะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกม้าได้ว่าเป็นสีอะไรนะคะ พร้อมกับมีไฟ แอล อี ดี โชว์ด้านบนนะคะ อันนี้คือแถมนะคะ ทั้งคันอันนี้เราแถมให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มีครอบตาไฟนะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ ครอบตาไฟเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันว่าจะเอาเป็นสีดำเงาหรือดำด้านนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ รุ่น Everest Sport เนี่ยจะเป็นชุดแต่งรอบคันจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวบอดี้ของเขานะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งด้านหน้าก็ยังคงกล้องไว้เช่นเดียวกันอยู่ใต้นะคะ ตัวโลโก้ม้านะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ในเรื่องของตัวระบบออปชันนะคะ ความปลอดภัยก็จะมีเตือนกันชนด้านหน้าด้านหลังนะคะ มีไฟหน้าที่เป็นเปิดปิดแบบออโต้นะคะ ไฟเป็นแบบ multi reflector นะคะอ่าด้านข้างค่ะ คิ้วซุ้มล้อที่มากับตัวรถสวยๆแบบนี้นะคะ แบบเรียบนะคะ ขนาด สาม นิ้วนะคะ ล้อนะคะ สีดำลมเงาสวยๆ ขนาดขอบ ยี่สิบ อันนี้มีมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะมีเบ้ารองมือจับที่แถมให้นะคะ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์นะคะ ราวหลังคาราวหลังคาก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ที่ตัดกับตัวรถนะคะ คันนี้ดูสวยมากนะคะ ตัวกล้องก็จะอยู่ตรงบริเวณหัวกระจกมองข้างเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีระบบ Blind Spot แจ้งเตือนมุมอับสายตาหรือว่ามุมบอดสายตานั่นเองค่ะอ่ะมาชมด้านหลังนิดนึงนะคะ ไฟท้ายของตัว Everest Sport นะคะ ตัวนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ทำการครอบตาไฟนะคะ เลือกสีได้เช่นเดียวกัน มีกล้องมองถอยจอดนะคะ ตัวนี้ ฝาท้ายเป็นระบบเตะเปิดแฮนด์ฟรีให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าดอกเบี้ยถูกแล้วยังไม่พอนะคะ มีของแต่งให้ลูกค้าด้วย ประกันภัยชั้นหนึ่งอีกต่างหากค่ะ เป็นเตะเปิดนะคะ เป็นระบบแฮนด์ฟรีหรือว่าเป็นแบบออโต้นะคะ ใช้รีโมทก็ได้ ใช้วิธีการกดก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในคร่าวๆนิดนึงนะคะสำหรับตัว Everest Sport บวกแพ็กเกจว่าทำไมขายดีนะคะ ตัวนี้ก็อ่าเบาะนะคะ คู่หน้าของเขานะคะ ปรับแบบไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ปั๊มคำว่าสปอร์ตนะคะ อยู่มุมนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวการปรับในเรื่องของตัวไฟนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟแบบออโต้ปรับได้ ไฟตัดหมอกเปิดปิดบริเวณตรงนี้นะคะ หน้าจอปรับความเข้มนะคะ ของบริเวณหน้าจอได้เช่นเดียวกันนะคะ หน้าจอหลังพวงมาลัยเป็น แอล อี ดี นะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ ตรงกลางเป็นซิงค์ขนาดใหญ่นะคะ ขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ สั่งงานผ่านเสียงได้นะคะ ที่ชาร์จนะคะ ให้เป็นที่ชาร์จ wireless แบบไร้สายนะคะ มีรองรับนะคะ Type A Type C นะคะ เบรกมือไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดค่ะ และที่สำคัญสำหรับรุ่นนี้มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด เจ็ด จุดนะคะ พร้อมกับโชว์นะคะว่าแอร์แบ็กเราทำงานหรือเปล่านะคะสำหรับตัวรุ่น Everest Sport นะคะ ในเรื่องของตัวช่วงล่างนะคะของรุ่น Everest Sport หรือ พี พี วี ของเรานะคะ จะเป็นตัววัดลิงก์หรือว่า coil spring นั่นเองค่ะ ของเราจะไม่ได้ใช้แหนบในเรื่องของความนิ่มนวลต้องบอกว่าต้องยกให้เป็นอันดับต้นๆเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ นอกจากตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ยถูกได้ของแถมแล้วนะคะ รถนะคะไม่ต้องรอคิวแล้วนะคะ สามารถโทรเข้ามาสั่งจองได้เลยนะคะ พร้อมส่งมอบทุกสีนะคะ แล้วก็สามารถรับรถได้เลย จัดไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บสามารถรับรถได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็เน้นในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็ของแถมนะคะสำหรับคลิปหน้าเป็นอะไรฝากกดติดตามไว้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ